ทุกท่านอยากรู้ไหมครับว่า Microsoft Copilot เนี่ยสามารถสรุปข้อมูลจากแหล่งข้อมูลใดได้บ้าง เช่น สรุปจากข้อความได้หรือเปล่า สรุปจากรูปภาพได้หรือไม่ แล้วถ้าเกิดคุณครูมีลิงก์ของเว็บไซต์ต่างๆ จะนำมาให้ Microsoft Copilot ช่วยสรุปได้หรือไม่ เช่น สรุปออกมาเป็นเอกสารประกอบการสอน สรุปมาทำสื่อทำเกมนะครับ แล้วก็นำไปประกอบข้อมูลอย่างเช่นงานวิจัยนะครับ อะไรอื่นๆอีกมากมาย ไปพิสูจน์และเรียนรู้พร้อมๆกันในคลิปนี้ได้เลยครับ Microsoft Copilot episode ที่ 4 มาแล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย เข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เราเดินทางมาถึงตอนที่ 4 แล้วนะครับสำหรับ AI สุดยอดเยี่ยมของบริษัท Microsoft ที่ชื่อว่า Copilot นั่นเองนะครับ ท่านใดที่ได้ใช้งานแล้วลองคอมเมนต์มาล่างคลิปนี้หน่อยครับว่า เมื่อเปรียบเทียบกันระหว่าง Gemini ChatGPT หรือแม้กระทั่ง ChatPdf มาเทียบกันกับ Copilot เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วท่านใดที่ยังไม่ได้เรียนรู้คลิปที่ 1 2 3 เนี่ยก็แนะนำให้ย้อนกลับไปเรียนรู้นะครับ เพื่อที่จะใช้งาน Copilot ได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพแล้วก็คุ้มค่าที่สุดในการใช้งานแบบ Free Account นั่นเองนะครับผม ในวันนี้ครับเราจะลองให้เจ้าตัวของ Copilot เนี่ยสรุปข้อมูลในรูปแบบต่างๆ โดยอาศัยนะครับ prompt ที่เราเรียนรู้กันในคลิปที่แล้วเนี่ยมาต่อยอด ลองดูซิว่าถ้าเกิดเรามีข้อความมาให้ มีข้อมูลมาให้ สรุปจากลิงก์ของเว็บสรุปจากรูปภาพจะได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปพิสูจน์และเรียนรู้ด้วยกันในคลิปวิดีโอนี้ แต่ทุกท่านครับก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยขอให้ทุกท่านเนี่ยกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปต่อไปและต่อไปนั่นเองนะครับ ไปครับตามกันต่อดีกว่าครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะลองไปนำนะครับข้อความที่อาจจะอยู่ในเอกสาร Microsoft Word นะครับ อยู่ใน PowerPoint หรืออยู่ในไหนก็ตามนะครับ มาลงนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมขออนุญาตนำนะครับบทความนะครับจากเว็บไซต์ scimat นะครับ .org เนี่ยมาลงก็แล้วกันนะครับ โอเค ผมลองเลือกเรื่องนี้ก็แล้วกันนะครับ หัวเรื่องก็คือพลังงานทดแทนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับโอเค ก็จะมีข้อมูลอยู่มาประมาณนี้นะ นี่นะครับ มีบรรณานุกรมด้วยนะครับผมมีอ้างอิงด้วย ทีนี้ผมจะลองนำข้อความเข้ามาใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นการคัดลอกข้อความมานะครับ ถ้าเกิดทุกท่านมีเอกสารนะครับอยู่ใน Word อย่างเงี้ยมันอัปโหลดเข้ามาตรงๆไม่ได้ด้วยความเป็นข้อจำกัดของมันนะครับ ทุกท่านก็ต้องทำการคัดลอกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ
A few moments later.
โอเค ในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็พิมพ์คำสั่งเข้าไปเลยครับ ช่วยสรุปข้อมูล นี้ ให้อยู่ใน 3 ย่อหน้า โอเคนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าแบบแรกเนี่ยจะได้หรือเปล่านะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะได้อยู่แล้วนะครับ แบบแรกเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรที่เกินความสามารถของ Copilot นะครับ นี่เลยนี่นะครับ ก็จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ มีความจำเป็นนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นการสรุปจากข้อมูลที่มีมาให้ตรงๆนะครับ อาจจะมีการเรียบเรียงแล้วก็มีการเขียนมีการปรับบางคำใหม่ ให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับแบบแรกเลยก็คือการสรุปจากข้อความที่เราคัดลอกลงมา ไม่ว่าจะเป็นจากตัวของเว็บไซต์ เป็นจากไฟล์ Word ที่เราคัดลอกข้อความลงมาเนี่ยไม่มีปัญหาใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับโอเคครับ ทีนี้ผมลองหารูปภาพเกี่ยวกับ Learning Pyramid มานะครับ เชื่อว่าทุกท่านเคยเรียนกันมาแล้วก็คงจะคุ้นเคยกับเจ้าตัวของพีระมิดนี้เป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้ผมจะลองนำรูปภาพนี้นะครับเซฟลงเครื่อง แล้วก็อัปโหลดเข้าไปใน Copilot จะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองมาลุ้นพร้อมกันนะ เรากำลังจะพิสูจน์ว่า Copilot เนี่ยสามารถสรุปข้อมูลจากรูปภาพได้หรือเปล่านะครับ สมมติว่าทุกท่านมีไฟล์ภาพไม่ว่าจะมาจากแหล่งใดก็ตามนะครับ ลองนำเข้ามาแล้วให้เจ้าตัวของ Copilot เนี่ยช่วยสรุปให้นะครับโอเค เมื่อเรากดที่รูปภูเขานะครับ แล้วก็รูปของดวงอาทิตย์ตรงนี้มันก็จะมีมาให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการจะวางลิงก์อัปโหลดจากอุปกรณ์นี้หรือถ่ายภาพนะครับ ในที่นี้ผมจะลองเลือกเป็นอัปโหลดจากอุปกรณ์นี้ก่อนนะครับโอเค แล้วก็ทำการเลือกนะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปนะครับมันก็จะอัปโหลดภาพเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเหมือนว่าจะอัปโหลดเพิ่มได้มากกว่า1ภาพด้วยนะครับ ช่วยสรุปข้อมูลนะครับ ข้อมูลในภาพนี้ออกมาแบบละเอียดให้หน่อยนะครับ
2,000 years later.
โอ้ มันอ่านภาพได้นะ โอ้ สุดยอดมากเลยนะครับ ภาพนี้แสดงพีระมิดแห่งการเรียนรู้หรือ Learning Pyramid นะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น อุ้ย มันสร้างภาพให้ด้วยนะ ความเจ๋งของ Copilot ที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ซึ่งจะพูดถึงในคลิปต่อไปก็คือ มันสามารถสร้างภาพครบจบในที่เดียวได้เลย นี่คือความเจ๋งอย่างหนึ่ง เดี๋ยวค่อยๆติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะ ซึ่งแบ่งออกเป็นส่วนต่างๆ ที่แสดงให้ถึงวิธีการสอนที่มีประสิทธิภาพของนักเรียนนะครับ จากวิธีการที่มีประสิทธิภาพน้อยที่สุดด้านบนไล่เรียงลงมาถึงด้านล่าง น้อยที่สุดจากภาพที่เราเห็นก็เรื่องของการเลคเชอร์หรือการบรรยายอยู่แล้วนะครับ แต่บ่อยครั้งเลคเชอร์เนี่ยถูกตกเป็นผู้ร้าย หรือหน้าตาเหมือนแพะเฉยเลย ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรที่เลวร้ายขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ที่นะครับแม้กระทั่งการศึกษาของโลกใบนี้ที่มีคุณภาพมากๆเนี่ยเขาก็ยังมีการเลคเชอร์กันนะครับ ก็สลับสับเปลี่ยนวิธีการสอนกันไปเรื่อย ๆ นะครับ แล้วอันที่เจ๋งที่สุดก็คือจะทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดีที่สุดนะครับ อย่างที่เราเคยทราบกันมาแล้วก็คือการที่นักเรียนหรือคนคนนั้นสามารถสอนผู้อื่นได้นั่นเองนะครับ teaching other ตรงนี้ ทีนี้เมื่อกี้เราลองจากภาพที่เป็นแบบอัปโหลดเข้ามานะครับ แต่ทีนี้ผมจะลองพาทุกท่านเนี่ยไปใช้ภาพที่เป็นภาพที่มีอยู่แล้วก็คือลิงก์ของรูปภาพนะครับ ผมลอง search ไปนะครับเกี่ยวกับ passive learning vs หรือ versus active learning นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้นะครับใน Research Gate เข้ามานะ นี่นะครับผมก็จะทำการเปิดภาพนี้นะครับ เพื่อให้ได้ลิงก์ของภาพมาในลักษณะแบบนี้ แล้วทำการคัดลอกลิงก์นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างยาวไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ต้องขอพิสูจน์ดูก่อนนะ อันนี้ก็เป็นภาพที่มันสร้างมาให้นะครับ เป็น prompt ที่เขียนว่า learning pyramid ซึ่งตรงนี้ผมจะยังไม่ลงรายละเอียดนะ แต่ว่าอย่างที่มีการเกริ่นนำหรือว่าแตะไปเล็กน้อยนะครับ ว่าเฮ้ยมันสามารถสร้างภาพได้ด้วยนะ ในตัวของ Copilot เนี่ยค่อนข้างเจ๋งมากๆนะครับ แล้วก็มีข้อจำกัดน้อยมากๆเลยนะ
2,000 years later.
จากที่ผมได้ลองนะครับก็พบอันหนึ่งที่น่าจะเป็นจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่สังเกตจากการที่ลองซ้ำๆหลาย ๆ อันเนี่ย อันไหนที่จะมีปัญหาเนี่ยก็คือลิงก์ยาว ส่วนอันไหนที่จะไม่มีปัญหาเนี่ยก็คือลิงก์ของภาพนั้น จะต้องลงท้ายด้วยนามสกุลของภาพ เช่นอาจจะเป็น .jpg .gif หรือ .png นะครับ ในลักษณะแบบนี้เราก็สามารถที่จะคัดลอกแล้วนำไปใส่ได้เลยนะครับ โดยการกดเพิ่มภาพแล้ววางกดเพิ่มภาพแล้ววางลิงก์ตรงนี้นะครับโอเค ผมจะขออนุญาตใช้prompt เดิมในการถามนะครับ ช่วยสรุปรูปภาพข้อมูลนี้แบบละเอียดให้หน่อยนะครับโอเคนะ ภาพที่ผมได้มาก็จะเป็นภาพนี้นะครับ Active Learning versus Passive Learning นะครับ แล้วก็เป็นตารางออกมาในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวลองมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเค มันกำลังวิเคราะห์ภาพอยู่นะ ถ้าเป็นภาพหน้าคนเนี่ยจะมีเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ อันนั้นนะมันไม่สามารถที่จะถอดภาพออกมาได้ เช่น สมมุติว่าทุกท่านมีภาพของใครสักคนหนึ่งที่เราไม่รู้จักนะครับ หรือแอบชอบอยู่อะไรประมาณนี้ แล้วเอาภาพนั้นไปใส่นะครับ แล้วบอกว่าช่วยบอกข้อมูลของคนคนนี้หน่อยเนี่ย แบบนั้นน่ะไม่ได้แน่นอนนะครับเฮ้ยมันสร้างภาพมาให้อีกแล้วนะครับ โอเค นี่นะครับ การติดป้ายการเลือกข้อมูลค่าใช้จ่ายประสิทธิภาพและความสามารถในการปรับตัวนะ ก็ตรงตามหัวข้อเป๊ะๆเลยนะครับ Labeling Data Selection Cross Performance แล้วก็การปรับตัวนะครับตรงนี้ Adaptability ตรงนี้ก็คือการปรับตัวนะ ก็มันสามารถที่จะทำออกมาได้ค่อนข้างตรงเลยนะครับ ทีนี้เราจะลองสรุปข้อมูลง่ายๆ โดยใช้ลิงก์ของเว็บไซต์เลยนะครับ ไม่ต้องเป็นการคัดลอกข้อความและไม่ต้องเป็นการอัปโหลดภาพและ แต่ใช้ URL หรือว่าลิงก์ของเว็บเนี่ยไปเลย แล้วก็ให้สรุปนะครับ ซึ่งอันแรกเนี่ยผมขอเป็นบทความเดิมนะ เป็นเว็บไซต์ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ เกี่ยวกับพลังงานแล้วก็พลังงานทดแทนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตรงนี้นะ ผมจะนำลิงก์มาวางนะครับ โอเค อาจจะเจอปัญหาเหมือนกับตอนที่เราสรุปใน Gemini หรือเปล่านะครับ ตอนที่ใช้ Gemini เนี่ยเว็บไซต์ไหนที่มันมีระบบป้องกันเนี่ย มันก็จะไม่สามารถเข้าไปถึงตัวของเว็บไซต์นั้นได้ คือเข้าหน้าเว็บได้แต่ไม่สามารถไปอ่านเนื้อหาได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกัน ช่วยสรุปข้อมูล จากลิงก์นี้ให้หน่อยนะครับโอเค ผมขออนุญาตคัดลอกไว้ด้วยนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะใช้ในอันต่อไปนะ นี่นะครับ ลองกด Enter ดูครับ ลองมาดูนะครับ โอ้ นี่นะครับ มันกำลังเหมือนเข้าไปวิเคราะห์นะครับ ได้นะ บทความนี้เกี่ยวกับพลังงานทดแทนที่เป็นมิตรในสิ่งแวดล้อมนะครับ คือพูดง่ายๆว่าเจ้าตัวของ Copilot เนี่ย มันจะมีความคล้ายกับ Gemini นิดนึงก็คือ มันสามารถเข้าไปถึงเว็บไซต์ต่างๆได้ประหนึ่งเหมือนคนที่มีอินเทอร์เน็ตแล้วเชื่อมโยงเน็ตได้ ซึ่งแตกต่างกับเจ้าตัวของ ChatGPT ที่ตัว 3.5 นะครับ อันนั้นเนี่ยเหมือนกับแบบไม่มีอินเทอร์เน็ตหรือดึงปลั๊กเน็ตออกอะไรประมาณนั้นนะครับ สุดท้ายก็แล้วกันนะครับ ก็คือการใช้ลิงก์ของเว็บไซต์ต่างประเทศ ซึ่งผมขออนุญาตใช้ในเว็บไซต์ Edutopia นะครับ เกี่ยวกับการทำความเข้าใจว่าเราจะใช้ AI อย่างไรในการวางแผนการเรียนรู้ หรือเขียนแผนการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพนะครับ ผมก็จะนำลิงก์ของเว็บไซต์ตรงนี้มาเลยนะ แล้วก็นำมาใส่ตรงนี้นะครับแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ นี่นะครับ ช่วยสรุปข้อมูลจากลิงก์นี้ให้หน่อยนะครับ แล้วก็นำมาวางเลยไปครับ มาลองดูว่าเว็บไซต์นี้จะมีระบบป้องกันหรือเปล่านะครับ ถ้ามีระบบป้องกันเนี่ยมันก็จะบอกว่าฉันไม่สามารถอ่านข้อมูลนี้ได้นะโอเคได้นะครับ บทความนี้มีการกล่าวถึงการใช้งานปัญญาประดิษฐ์อย่างมีประสิทธิภาพในการวางแผนการสอน โดยเน้นว่าการใช้งาน AI ในการพัฒนาบทเรียนต้องอาศัยการตัดสินใจของคุณครูเป็นหลักนะครับ แล้วก็มีอ้างอิงตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดกดไปแล้วก็คือหน้าเว็บที่ผมได้นำเข้ามาตรงนี้เมื่อกี้นั่นเองนะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับ เราได้พิสูจน์และได้เรียนรู้ไปด้วยกันแล้วว่าเจ้าตัวของ Copilot เนี่ยสามารถสรุปข้อมูลได้ไม่ว่าจะเป็นจากการคัดลอกข้อความลงมา จากการอัปโหลดรูปภาพ ลิงก์ของภาพ และสุดท้ายก็คือการใช้ URL หรือลิงก์ของเว็บไซต์ ยอดเยี่ยมมากๆเลยใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าหลังจากนี้นะครับ ทุกท่านได้เห็นความสามารถของ Copilot แล้ว น่าจะมองเห็นทางนะครับ เห็นทางไปนะครับ เห็นว่าจะนำ Copilot เนี่ยไปใช้ในเรื่องใด ๆ ได้บ้าง ผมเชื่อมั่นอย่างนั้น แล้วถ้าเกิดทุกท่านอยากแลกเปลี่ยนว่าจะใช้ Copilot ในเรื่องใด ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ มาที่ล่างคลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคุณครูท่านอื่น ๆ ได้ด้วยนะครับ ทุกท่านครับ ทุกท่านชอบเนื้อหาในคลิปนี้ไหมครับ ถ้าเกิดชอบเนี่ยก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆ ที่น่าจะได้ใช้ประโยชน์ด้วย และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ง่ายๆ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับผม เราเดินทางมาถึงคลิปที่ 4 ของ Copilot แล้ว ในคลิปต่อไปเนี่ยจะขออนุญาตเบรก หรือหยุด Copilot ชั่วคราวไว้สักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดทำแบบรัวๆเร็วๆติดต่อกันมากเนี่ยทุกท่านอาจจะเบื่อได้ ผมอยากทำประมาณนี้ก่อน แล้วให้ทุกท่านเนี่ยได้ไปลองใช้ ลองสร้างความคุ้นเคยกับ Copilot เดี๋ยวยังไงจะทำตอนต่อๆไปแน่นอน ยังเหลืออะไรให้เล่นอีกมาก ยังเหลือความสามารถอีกหลายอย่างของ Copilot ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ